สวัสดีค่ะ ESAN LMI-Station ตอนที่ 46 ขอนำเสนออัตราการว่างงานในภาคอีสานในไตรมาส 3 ปี 2567 ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ทราบไหมคะว่าภาคอีสานมีอัตราการว่างงานสูงขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี 2566 แต่เมื่อเปรียบเทียบรายไตรมาสภายในปีนี้ พบว่าอัตราการว่างงานมีแนวโน้มที่ปรับตัวดีขึ้น เนื่องจากการเข้าสู่ฤดูกาลเกษตรกรรม และการปรับตัวดีขึ้นของภาคอุตสาหกรรม อัตราการว่างงานสะท้อนถึงสภาพเศรษฐกิจและสังคมของพื้นที่นั้นๆที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย เช่น ผลกระทบจากสภาพเศรษฐกิจ ภัยธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงด้านโครงสร้างแรงงาน นโยบายของภาครัฐ การปรับตัวของภาคการค้า อุตสาหกรรม และภาคการเกษตร รวมไปถึงการย้ายถิ่นฐานและการปรับตัวของแรงงาน ซึ่งสามารถส่งผลให้จำนวนผู้ว่างงานในแต่ละพื้นที่เปลี่ยนแปลงไป การเพิ่มขึ้นของอัตราการว่างงานในภาคอีสานเพิ่มขึ้นสูงมาก เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน และหากเทียบรายไตรมาสจะพบว่าในไตรมาส 1 ของปี 2567 มีการเพิ่มขึ้นของอัตราการว่างงานที่สูงกว่าไตรมาส 4 ของปี 2566 และคาดว่าเป็นผลมาจากการชะลอตัวของการลงทุนในภาคเอกชน ผลกระทบต่อ SME เนื่องจากการนำเข้าสินค้าจากจีน รวมไปถึงราคาน้ำมันโลกที่สูงขึ้น ปัจจัยเหล่านี้เริ่มขึ้นในช่วงปลายปี 2566 สืบเนื่องไปถึงช่วงต้นปี 2567 ส่งผลให้อัตราการว่างงานมีการปรับตัวสูงขึ้น การลดลงของอัตราการว่างงานเมื่อเปรียบเทียบรายไตรมาสในปี 2567 อัตราการว่างงานในไตรมาสที่ 3 ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องจากต้นปี เป็นผลมาจากการเข้าสู่ฤดูกาลเกษตรกรรม และการปรับตัวดีขึ้นของภาคอุตสาหกรรม เป็นผลให้ความต้องการแรงงานและมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น ซึ่งถูกผลักดันด้วยการปรับตัวที่ดีขึ้นของการบริโภคในภาคเอกชน และการเพิ่มขึ้นของจำนวนนักท่องเที่ยว จังหวัดในภาคอีสานที่มีจำนวนผู้ว่างงานมากที่สุดได้แก่ จังหวัดนครราชสีมาที่เป็นแหล่งอุตสาหกรรมการผลิตขนาดใหญ่ โดยมีอัตราการว่างงาน 1.4% ซึ่งค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับจังหวัดในภาคอีสานทั้งหมด จังหวัดที่มีอัตราการว่างงานสูงที่สุดคือจังหวัดหนองบัวลำพูที่มีอัตราการว่างงานสูงมากถึง 2.9% หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ในโอกาสนี้ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอขอบคุณเพจอีสานอินไซต์ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ และขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ใน EP หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ